อ่ะ เนทค่ะอันนี้เป็นละครเรื่องแรกหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ค่ะเรื่องแรกเลยค่ะที่แบบจริงจังได้
อืมไปไงมาไงคะถึงเข้าตา
ไปไงมาไงล่ะคะก็ตอนแรกได้ได้ได้รับการให้ส่งตัวไป casting ค่ะก็ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นบทอะไรเหมือนกันก็ได้แสดงบทพวกเป็นบทพูดภาษาอีสานนู่นนี่นั่นแล้วก็เฮ้ยนี่มันละครอะไรเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วพอมารู้ว่าเป็น Full House เราก็ยิ่งตกใจเฮ้ย ทำไมมีการพูดภาษาอีสานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตกใจแต่พอมารู้ว่าได้เป็นผู้จัดการของพี่ไม้เนี่ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่อง Full House ที่แบบเนทเคยติดตามมาด้วยซึ่งเนทชอบเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าทุกคนชื่นชอบกับเรื่องนี้แล้วพอมาทำเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยมันน่าสนใจมากค่ะใช่
เห็นว่าตอนแรกมันไม่ได้มีบทนี้อยู่ในเรื่อง
ไม่มีเลยค่ะนี่เป็นบทที่เสริมมาถ้าเป็นของเกาหลีไม่มีเป็นเวอร์ชันไทยมันต้องแปลกใหม่มีอะไรแปลกใหม่มา
แสดงเราจะไปเรียนรู้จากคนไหนคนอื่นเขาเรียนรู้จากภาคเก่ามา
ใช่ <laughs> ของเรามีทุนเดิมอยู่แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการพูดภาษาอีสานก็จะง่ายหน่อย
อืมเราพูดเป็นอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ พูดเป็นอยู่แล้วค่ะปกติกลับบ้านกลับกลับบ้านนอกบ้านยายที่โคราชก็พูดภาษาอีสานเลยกลับขอนแก่นก็พูดภาษาอีสานค่ะใช่
เพราะจากเดิมนี่มันไม่มีบทในเรื่องนี้มันก็เลยทำให้คนมองว่าเขาสร้างบทนี้ขึ้นมาเพื่อจะปั้นหรือว่าดันเราหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อถือจะปั้นหรือดันไหมถือว่าเขาให้โอกาสดีกว่าเพราะว่าเขาอาจจะเห็นว่าเนทแบบเหมาะกับ character นี้ค่ะเพราะว่าน้อยคนที่จะเปิ่นเปิ่นโกโก้หรือเปล่าเงี้ยเห็นเด็กเห็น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 เนทเนี่ยลองไปลอง cast ดูก็ว่าเออมันใช่เขาก็เลยให้โอกาสมาค่ะก็ดีก็ดีใจค่ะ
เรากดดันไหมคะสำหรับเรื่องนี้
กดดันไหมล่ะคะก็ก็มีนิดนึงค่ะเพราะว่าพี่ๆเขาแต่ละคนคือแบบมืออาชีพทั้งนั้นนะคะแล้วเนทเป็นน้องใหม่เป็นเรื่องแรกด้วยถ้าเราแบบเราจะคิดเสมอว่าถ้าเรายังทำไม่ได้เนี่ยก็จะเกรงใจทั้งพี่ๆทุกคนนะที่เขารอเราอยู่แล้วก็ต้องแบบเต็มที่ที่สุดค่ะไงก็ถ้ามีอะไรแบบผิดพลาดก็จะต้องรีบแก้ไขแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะใช่
กับพี่ไม้ด้วยเป็นไงคะร่วมงานเคยเจอหรือว่าเคยคุยกันมาก่อนไหม
อืมเคยเจอล่าสุดใช่ไหมคะเอาเอาล่าสุดเลยเนี่ยตอนมสองค่ะโหตั้งแต่ตอนที่พี่แกไปไปทัวร์คอนเสิร์ตที่โรงเรียนนะคะไปตอนนั้นไปไป
อ๋อ
campus tour แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตอนแรกไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกใช่ไหมคะแล้วพอได้มารู้เนี่ยตอนแรกวันที่เจอเนี่ยยังไม่กล้าคุยเลยค่ะแล้วยิ่งบอกว่าต้องมาเป็นผู้จัดการพี่ไมค์ต้องแบบ
ต้องสนิทกัน
คือตัวต้องสนิทกันให้แบบโอ้ตายแล้วจะทำยังไงเนี่ยก็แบบขอโทษพี่เขาคือบางทีแบบเวลาที่เวิร์กช็อปเนี่ยมันมีการแบบ เฮ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกรงใจพี่เขาเพราะเราก็เป็นเด็กใช่ไหมคะพี่เขาก็บอกคือพี่เขา friendly มากคือแบบว่าเล่นเลยทำอะไรทำอะไรก็ทำเลยเพราะว่ามันมันมันต้องเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกคนนะพี่ทุกคนนะให้คำแนะนำดีมากพี่พี่ผู้กำกับก็น่ารักมากค่ะก็ถือว่าช่วยให้เราเนี่ยไม่กดดันเท่าไหร่แล้วใช่ค่ะ
เขินไหมคะเนี่ยร่วมงานกับพี่ไม้เพราะพี่ไม้เป็นขวัญใจสาวๆเลยนะเราได้ร่วมงานแบบสนิทกับพี่ไม้เลย
อ๋อ เขินไหมก็เขินตรงที่ว่าคือเราเราต้องต้องต้องเล่นต้องต้องต่อว่าเขาอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเป็นเด็กว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือ ปกติทุกคนแหละค่ะ เคยเห็นเห็นศิลปินที่เรายังชื่นชอบแล้วเราได้มาร่วมงานด้วยมันต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะ แต่ว่าอยู่ไปเรื่อยพี่แกก็ว่าต้องทำตัวให้ชิวๆให้ชินๆก็เดี๋ยวจะเริ่มชินแล้วแหละใช่
นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องไหนที่แบบโดนทาบทามมาอีกไหมเอ่ย
ก็เดี๋ยวจะมีอีกค่ะ แต่ว่ายังยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นช่วงไหนคือยังเขายังไม่ให้บอก ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอุ๊บไว้ก่อน แต่ว่ายังมีละครเวทีอีกสองเรื่องค่ะ เดี๋ยวของ Dreambox แล้วก็ของสุนทราภรณ์ปีหน้าเนี่ยค่ะ จะได้ชมละครเวทีค่ะ
เรียกว่าทางทูปั้นให้เป็นนางเอกของช่องอะไรอย่างนี้หรือ
เหมือนเหมือนจะดันให้เราเป็นนางเอก
โอ
เปล่า
ของช่อง
้จะดันเลยเหรอคะถือว่ายังไงดีอ่ะเอาเป็นว่า character เหมาะกับงานนั้นๆดีกว่าเขาก็เลยแบบส่งให้ไปคือแต่แต่ละคนเนี่ยที่ได้งานเนี่ยมันจะต่างกันไปนะคะก็คือได้งานทุกคนมีงานทำทุกคนแล้วก็คือต่างคนต่างมี character แล้วก็บุคลิกต่างกันนี่ก็เป็นแนวนี้ตรงตรงตาผู้จัดนู่นนี่นั่นกับเรื่องบุคลิกนี่ก็ก็ได้ทำงานไปเนี่ยค่ะ
เหมือนว่าผู้ผู้บริหารเขาจะสร้างหนังสร้างละครเองเหมือนจะดันเรา
อ
ให้เป็นนางเอกื
มก็
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าต้องดีใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเข้ามาในวงการนี้ใช่ไหมคะสิ่งที่ชอบก็คือการร้องเพลงก็การแสดงถ้าผู้ใหญ่เห็นดีเห็นชอบให้แบบให้เราได้ไปถึงขั้นนั้นก็ดีใจแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะใช่